นะ
ชุลุน ก็ไอ้ม่านั่นแหละ ว่ามึงหายไข้แล้วใช่ไหมงั้นผืนหนานี่กูขอนะคืนนี้ ไหนวะกูเข้าเกมไม่ได้เหรอ
กูเข้ามารอแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
พี่ว่าตรงอย่างเราได้ตรงบ้านไหนเอา
ชีโตโกโนบาโชเด มาสร้างห้องละ เข้ามาเข้ามาเข้ามา อ่ะกดเลยเป่าเย้งฉุบกูออกกันไกล กูออกค้อน
<coughs> มือกูเน่าว่ะ
เอามือเน่าก็มา
ลองแปะดูก่อน
เอ้ยเอาไป เอ้ยแปะสเกล กูนั่งอยู่นี่ อืม
เอฟเฟกต์เซิร์ช
เฮ้ยออสไอว่ะ มันบอกว่าอะไรนะ พี่ว่าก็โดนพี่ว่าก็โดนแล้วโดนเหี้ยอะไรโดนแค่กับพวกเนี่ยพวกมึงเออพวกมึงเนี่ยใส่ร้ายมัน เออ แถมคนอื่นเขาก็ไม่ใช่รู้เรื่องอะไรด้วยทีอ่ะ ใช่ไหมเว้น
กูยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่มาบางเล่าให้ฟังอะเรื่องในงานคน เฮ้ย แล้วไอ้มังกรหน้าตาเท่ๆนี่มาจากไหนวะ
ไพโซดัมซัมมอนไงล่ะ
อ๋อ Pendulum Summon skill 12เลยวะ12 ดาว
เรียก ซูพรีมคิงดราก้อนสตาร์วิงเวนอม
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
คือตัวเหี้ย
Supreme Dragon เดินไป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 วีน้ำ2008ขอทำการอัญเชิญ Pot of Greed Dragon ขอทำงานใช้งาน Dragon Maid Hospital ทำการ Special Summon หนึ่งใบเอาแล้วเมื่อน้องมันลงมา เอาแล้วเมื่อโดนโม่ หยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ทำการอัญเชิญ
พาหล่อดราก้อนเมดว่ะ
หยิบหนึ่งใบลงหลุม แล้วก็ทำการ Fusion Summon
เฮ้ยเลดี้ดราก้อนเมด
เลดัสดราก้อนเมด ทำการ Special Summon Chamber Dragon Maid skill ทำงาน หยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ก่อนใช้งานการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่อง Dragon Maid Welcome
3,300เลยว่ะ
skill
เฮ้ยฟิวชั่น
ขึ้นหนึ่งใบเอาขึ้นมือ แล้วก็ขอใช้งาน Dragon Maid Chain ไอโว ทำการ Fusion Summon เป็น Dragon Maid CO skill ของ Dragon Maid Welcome
3,800เลยว่ะ
เอาการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ทำการเข้าสู่ช่วง Battle Phase skill ของชาร์เมอร์ แปลงร่าง
เฮ้ย ดราก้อนเบสเติร์น ของใหม่
โจมตี แล้วก็มีสเติร์นโจมตี ตามว่าเอาร้อย
เออ
เซโอโจมตี นี่
เกือบตาย
เข้าสู่ main phase 2แล้วเมื่อออกจาก battle phase แปลงร่าง skill Special Summon นี่
เชี่ยพลังโคตรหนา
แล้วก็หมดการ์ดไว้หนึ่งใบแล้วจบ turn
ข้าขอจั่ว
เฮ้ยพี่ฮะพี่ฮะ
เข้าไวรัสเฟส ขอใช้งาน เอ้า ใช้ไม่ได้ว่ะ
เอาใช้ไม่ได้ก็เบา
อ๋อมันต้องไม่มีการ์ดบนมือต้องมีไอ้เหี้ยมันนับแพนดูลัมด้วยนี่หว่า
เอา อะไรเอเวอรี่เมดอะ
เออ
เฮ้ย แสงสว่างคาตา
เรียก ฮาร์โมไนซิ่ง
เฮ้ย Harmonizing Magician
นี่เรียกมาเลย Beyond the Pan ดูดลำ
เฮ้ย Beyond the Pendulum
นำการ์ดขึ้นมือ ทำอะไรไม่ได้แล้วจบ turn
เอาจบเธอแล้วอ่ะ
กูยังเล่น deck นี้ไม่เป็น
เล่นเล็กนี้ไม่เป็นเข้ามาว่ะ
เฮ้ยฟิวชั่นอีกตัวหนึ่ง
ฮะ เอา ใช่ไหมเนี่ย ซัมมอน ไปไอ ชาเบอร์ ปิดการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ
ทำไมเขาเล่นเต็มมือเลยวะ
skill special summon skill เมื่อลงมา โม่การ์ดสามใบ skill เมื่อโดนโม่ นี่ special summon
กูตายแล้ว
skill หยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ
นี่อะไรอ่อนไม่ยากหรอก
skill ทิ้งมัน จิ้มหนึ่งตัวพลังเพิ่มขึ้น2,000
เฮ้ย6,100ว่ะ เฮ้ย แล้วก็ฟิวชั่นต่อ
ใช่เรื่องต่อ แบบ โอเคแล้วกัน ออกมา
เฮาดากอนเมด
House Dragon Maid skill buff นี่ เข้าสู่ช่วง Battle Phase เมื่อเข้า Battle Phase Dragon Maid ตัวเล็กทุกตัวจะแปลงร่าง แปลงร่าง อี สกิล ทำลาย
เอื้อ เอาแล้วเมื่อการ์ดถูกทำลาย นี่ใช้เอฟเฟกต์โคโลกาโซเซเลอร์
ทำไมทำไม
ลงมายืนยิ้มได้เลย
เฮ้ยลงมายืนยิ้มได้เลย
แล้วก็เรียกเพื่อน special summon มาด้วย เอาแล้วเมื่อลงมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นำการ์ดขึ้นมือ
อ้าวชาเมอร์แปลงร่างดราก้อนเมสเติร์น
เอาไปซะแล้ว
ไปซะแล้วอ่ะดราก้อนเมดเฮาโจมตี
สั่งใช้งาน อะไรไม่รู้
เฮ้ย 3,200
ยอมไหมจ๊ะ
ไม่
เฮ้ย ไม่ถูกทำลายว่ะ
จบตี ไม่ถึงทำไมพลังเท่ากันไอ้พลังกูมากกว่า
เอื้อ กูอยากเล่นเด็กนี้เป็นว่ะ
เฮ้ย หัดหัดหัด
ลองพยายามอีกสักรอบก่อน
หัดเลยหัดเรื่อยๆ เชี่ยพอจัดเด็กใหม่แบบ เปลี่ยนโครงใหม่เลยเฮียแม่ง เก่งขึ้นว่ะเด็กนี้
มันเก่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นะเดี๋ยว ลอง เอาตัวฉุกเฉินมาเล่นดู ก็เริ่มก่อน
เฮ้ยเด็กรถถังเหรอวะ
ใช่ถังฉุกเฉิน แต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้ อันเชิญ คิว
ทิปดาวมันมาไงนี้เลย
ใช่แล้วนี่ แล้วก็
สแตมปีดว่ะ
ออกมา
เฮ้ย ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองไซโกนเจ็ตอาร์มสตรอง
คิว ขอวัตถุดิบ ขอก่อน2,000แล้วก็ เอ็กซิสต่อ ไม่รอแล้วนะจ๊ะ นี่ โคตรพ่อโคตรแม่รถถังแคนนอน
เฮ้ย คนแม่ปืนใหญ่
ถอดวัตถุดิบ พลังเพิ่มขึ้น หมอบการ์ดไว้1ใบ แล้วก็จบเทิร์น
เริ่มแรกเลยเราขอจั่วก่อนแล้วกัน
เอาเลย
ลองใช้การนี้ดูสิ
เนี่ย Wing of Light
ทำอะไรจะมีสา
เนี่ยไม่
แปะ skill
ตัวอะไรดิ
เอฟเฟกต์เพื่อแปะ skill สามารถทำลายตัวมันเองได้ แล้วก็
หน้าตามันคืออะไรหรออะไรนี่
เรียก
เนี่ย มันคือ Exit ไอ้เหี้ยทาง
ซี คืออะไร
Exit ก็คือ Exit กูจะบอกมึงยังไงอ่ะมันก็คือ Exit อ่ะ
มันจะ
นี่ลากอนลาวีน
ไอ้นี่ไง
เอาตัว ไม่ใช่ซิงโกซิงโกมันการ์ดขาว มันต้องเอาตัวที่ดาวเท่ากันสองตัวไอ้เท่ากับจำนวนที่มันบอกอ่ะเอามาวางไว้ข้างใต้แล้วก็อัญเชิญมันขึ้นมา
นี่เอฟเฟกต์ของ
เอา
Supreme Dragon Dragon
ไป ไม่เจ็บ
ลงมายืนยิ้มได้เลย เอฟเฟกต์ทำงาน นำการ์ดขึ้นมือ
ไอพี่วางแล้วเหรอ
ขอจั่วหน่อย
อันนี้
ก็ไม่มีของดีอยู่ดีว่ะ ลอง normal ตัวนี้มาดู เอฟเฟกต์ทำงาน อ้าว ไม่ทำงานว่ะ
ถามจะได้
อ๋อ เออเจนเชดู
ก็ทำการ special summon
มาเลย
เฮ้ยอะไรอะ
นี่
เฮ้ย link summon
Beyond the Pendulum
Beyond the Pendulum เอา แล้วไปการ์ดตัวเองเหรอ
ใช่
ไหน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 มีอะไรต่อ
นี่เรียก
เฮ้ย เฮ้ย
เรียก
เฮ้ย
เรียก
เฮ้ยมาเต็มบอร์ด
เอฟเฟกต์ทำงานกันทั่วหน้า ทำงานด้วย ทำลายการ์ดครึ่งใบ
จริงจริงจริง จริง อ่าแล้วไม่หมด ช่างมัน เรื่องของมึง
นำการ์ดขึ้นมือ
เอ้ยเรามาจะเสร็จแล้วนะครับ
นี่ซิงโครเป็น
อร่อยอร่อย
ซูพรีมคิงดากอนเคียววิงดากอน
เฮ้ย เออเอา แล้วรถถังกูหายไปไหนนี่
ใช้งาน
เออ เออ
เรียกไทม์เกเซอร์เมจิเชียนลงมา
การกีเซอร์เมจิเชียน เนี่ยการในสุสานเจ็ด การในสุสานเจ็ดใบแล้วเนี่ยเรียกได้แล้วเนี่ยขอแค่มันขึ้นมือแต่มันไม่ขึ้นนะดิ
ขอชุบชีวิต
เฮ้ยรถถังกู
ยืมหน่อย ยืมหน่อย
ถัง แล้วมึงชุบตัว1,800ไป
ขอใช้
ไม่ชุบตัว3,000เหรอ
Pendulum Evolution เอฟเฟกต์ทำงาน นำการ์ดกลับเข้า deck
แต่ทำไมชุบตัวนี้ไปวะ
นำโมดไอขึ้นมือ เอฟเฟกต์ตัวนี้ทำอะไรได้เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ ยิง500
เออแต่มึงตีไม่ได้แล้วนะ
จริงเหรอ
คือถ้าเกิดว่ามึงใช้ skill ของอีรถถังเนี่ยมันจะยิง500แต่ใน turn นี้มึงไม่สามารถเข้า battle phase ได้อะ
อ้าว ชิบหายแล้ว
ลองกดดูดิเข้าได้ไหม
กูเริ่มเล่นมั่วแล้ว
เฮ้ยเลือกเล่นมั่วเข้ามาว่ะ
นี่
เฮ้ย link summon
Exceed the Plan ดูดลำ
เอ็กซิสเดอะเพนโดลัม
Special Summon แล้วก็นำการ์ดกลับขึ้นมือหนึ่งใบ
ซูพรีมคิงดราก้อนดาร์กเวิร์ม ตัวดาร์กวูม
นี่ข้าขอเรียก
เฮ้ยเอ็กซีดว่ะ
อัญเชิญเอ็กซีด ดาร์กเรเบเลียนเอ็กซีดดากอน
เฮ้ยดาร์กรีเบเลียนเอ็กซีดราก้อน
เดี๋ยวมึงรออีกทีนึง อีก turn หนึ่งมึงจะได้เห็นของดี
เฮ้ย
ให้โอกาสกูหน่อย
ขนาดนั้นเลย
กูอยากโชว์ กูอยากโชว์
skill เมื่อ end phase เอ้ยเมื่อ end phase กิบหนึ่งไว้ขึ้นมือ special เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรได้
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร special summon แบงค์ลูกไม่
เรียก
กูไม่ของกู skill ไม่ลงมา special summon
เฮ้ย เรียกมาม่วนกัน
skill ทำการเอ็กซีด นัมเบอร์81
ชื่อโคตรยาว ดากอน เฮ้ย ปืนใหญ่เนียวอาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองว่ะ 4,000 ดากอน
ถอดวัตถุดิบหนึ่งใบ
ถ้ามึงจะตีมึงตี2,500นะ
ทำไมวะ
กูไม่ใช่ละ 2,400ก็ได้
ผมหน้าตัวไหน ผมไม่น่าตัวไหน
2,400ก็ได้ ไอตัวลิงก์อ่ะ เฮ้ย อย่าตีตัวนี้
เอาก็2,500
ก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นตัวลิงก์แทน เอื้อ
เอาแล้วไม่บอก
โอ้ อด
เอาตีตัวนี้แทนใช่ไหมโอเค
โจของเลย เฮ้ย ตีได้2รอบด้วย อ้าว กูตายเลยทีนี้ เอ้ากูยังไม่ได้โชว์ของเลย
เมื่อกี้ตีพลาดเมื่อกี้ตีพลาด
ไอ้เชี่ยนิดเดียวมันจะมาแล้ว
เมื่อกี้ตีพลาด รถถังเขาเป็นรถถังยังไงล่ะ เอามามาเดี๋ยวเล่นนิกที่มันไม่สูงตามมากแล้วกัน
เด็กมึงโคตรตูมตาม กูพลัง 2,000 ต้นๆเอง
รถถังกูเป็นหมื่นเลย
เออ แรงเกิน
เคยเห็นใครเล่นรถถังไว้ใน นี่ มาเตอร์เดียว
ไม่นะ
จริงเหรอ
อืม
นี่โคตรเก่ง
ทำลายตัวเอง นำวงแหวนวงเวทมาใส่ เอ้า แล้วถ้าเรามีตัวนี้ สามารถม้วนออกมาได้เลย เอ้า แล้วเมื่อม้วนมาแล้ว สามารถลากเพื่อนมาม้วนได้
เออ
ลิงโชกัง
เอ้ย Beyond the Pan ดูดลำ เออเวลาเราชื่อเราใช้ ไอเนี่ย
เอ้า เลือกผิดตัว
เอ็กตร้า เอ็กตร้าฟิลนี่ ทำไมเราชอบกด ไอตรงขวามือ ใช่ไหม
อืม
แบบชอบเลือกตรงช่องขวามือตลอดเลยอะ
เรียกตัวนี้แล้วกัน
เฮ้ยเจอแล้วกันก็มา
นี่ Exceed the Pendulum
เฮ้ยเอ็กเซเดปันดูดลำ
เอ๊ะเราขอชิม เบียร์
ยังอยู่อีกเหรอ
เอาแล้วกูเรียก แล้วกู ไอ้นู้นไม่ได้ กูยอมแพ้เลยแล้วกัน กูทำผิดละ
เอากันไม่เลยเหรอ
อืม
งั้นถ้าจะ รีแมทเดี๋ยวเราไปเยี่ยวก่อน
Rematch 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 โอเค